เราเล่น
พอยังครับ เพราะ
เอาอีกไหมฮะ
พี่
เอาอีกไหม
พี่เดี๋ยวผมไม่มีเวลไม่มีเวลาแสดง เดี๋ยวแรงก็จะหมด
ของผมนี่จัดมาสามสิบนาทีเต็ม
ดู ดูนักดูนักแสดงผมนะครับเวลาเดินช้าๆขนาดจุกกระเบนยังเข้าวินเลยครับพี่
พี่ขาวพี่ขาวจ๋าพี่ขาวทองกวาวมาแล้วจ้า พี่ขาวพี่ขาวรอทองกวาวนานไหมจ๊ะ
โอ้ยริน เขาหินกองฟาง เก็บตับเขาขึ้นอยู่ริมเขา ย่านางมองเสือ
อุ้ยพ่อกับแม่มา
เอาละเว้ย เกิดเหตุการณ์ชุลมุนที่เราไม่ได้คาดหมาย โอ้ มาทางนี้
หมดปัญญาเพราะว่าผมจนจากหน้ามนละเหมือนคนสิ้นใจมาสู่ขอเงินกับเม งานทั้งปีระวังมีผู้เชิญสาวเอ๋ยต้องกลับซ้ำตม ไว้ไม่สมผมมีเงินไม่พอ
อ่ะโอเคครับ
ตาใจร้ายขายตั้งหลายหมื่นไม่ได้เชิญผมสะอื้นช้ำสวง สิบหมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นไม่ ละเลยคงลื่นลงคอ คุณพ่อถ้าผมแย่
อ่ะ
คุณแม่
พอนะครับแย่แล้วครับ
ถ้าผมจน
ไอ้แย่แล้วครับจนแล้วครับแล้วสรุปว่าได้ไหมครับเงินสิบหมื่น
เขาไม่ให้
ไม่ให้
เขาบอกให้ไปหาเอง
เอาไม่พอเลยครับ
ไม่พอ
ไปกู้ที่ไหนแล้วครับ
ไม่รักสัจสัจจะคำพูด
สหกรณ์ก็เปิดให้กู้ใหม่แล้วครับ
นะ เออ
เอาอีกไหม
เดี๋ยวขอไปเคลียร์
เอางั้นโอเคไปกู้สหกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมา
เดี๋ยว กลับมา ยังไง
พี่ขาวรีบกลับมานะทองกวาวจะรอ
อ้าว ยี่สิบปีผ่านไป ไอ้ขาวกลับมาแล้วครับ เดี๋ยว ยี่สิบปี เอาทองกวาวกูทำไมเที่ยวทำไม รอนานเกินไป
พี่เขา
ฮอร์โมนหมด
สิบปีเองพี่เขา
ฮอร์โมนหมด เหลือตัวแค่นี้
แต่ความสวยยังเหมือนเดิมนะ
สรุปว่า เอาละครับเจอหน้าทองกวาว ตกใจ ห้อยเท้าหลุด ตกใจยังผมยังตกใจเลยครับพี่ ไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้เลยโอ้ทองกวาว
พี่เขาจ๋าพี่เขาพี่เขาจ๋า
ยี่สิบปีผ่านไป
ดีใจจริงๆที่พี่กลับมา
ห้าหมื่นก็อยากเอาเลยมั้ง
สามสิบปีที่ฉันรอคอย
ห้าบาทก็จะไม่เอาแล้วเนี่ย
พี่อีกครั้งหนึ่งแล้วดีใจจริงๆ
นะครับ ห้าบาทก็จะไม่เอานะครับ เสียดายดอกเบี้ยสหกรณ์ครับ
เสียดายเบียแต่ถ้าพี่ขอฉันฉันก็ไม่ไปฉันรอพี่คนเดียว
ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วเอาละในเมื่อทองกวาวรออยู่ได้ เราก็จะให้ความสำเร็จกับพวกเราถ้าเราจะอยู่ด้วยกันจนว่า สหกรณ์จะแบ่งให้เราถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ว ครับอันนี้ก็จบไปได้ดีนะครับสำหรับพวกเรา ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันดีกว่ามา